อยู่บ่ อยู่กับลุง อยู่บ่ นี่แหละ
โอ้ย เราบ่เอาสอหรอก
นี่ๆ บอกลุงน้องผิงมาแต่ไส
พิงมาโรงเรียน
ผิงมาแต่โรงเรียน
ผิงเรียนหยัง บอกลุงดูลูก
เรียนหยังมานี่
ผิงเรียนหยัง บอก
หือ
ผิงเรียนหยัง
นี่แม่
ไปแม่พาไปเบิ่ง
เอ้ย นิ่มยังล้างถ้วยอยู่ลูก จักหน่อยไอ้นิ่มไปมาปะ
ไอ้นิ่มพาดิ้นนะลูกเนาะ พาไปเบิ่งพุ่นปะ หือ ดิ้นกับแม่ อันนี้ห้องไอ้นิ่มงามได้นี่
เออ เบิ่งเลย
ไป ไป ไปดิ้นนำป้าปะ
ไปป้ามันนะ ไปไปดิ้นนำป้าไป
ไปดิ้นนำป้า สบายดีป้าบ่ลูก
สบายดีแล้วจ้ะลูก
ไปเปียผมมาคืองาม
ไอ้นิ่มไป ไอ้นิ่มล้างกันนี่ไป
ดึกถึงไอ้นิ่มนะคะ โอ้ ที่ได้สาเหตุที่ว่าไปเอาที่สาวบุญซื้อมาเมื่อวานนี่เนาะ ช่องลม ก็สิประมาณนี้พ่อพี่น้อง ยืนอยู่มุมนี้มันก็สิเนาะ จะให้มุมเบิ่งมุมใกล้เนาะ โอ้ งามเด้อขี้ร้าย โอ้ย พี่น้อง FC คอมเมนต์มาเด้อเนาะ ผิดพลาดไปกันหลายหรือว่ามันบ่ได้ พิง สบายดีป้าลุงก่อน สบายดี
โอ้ย สบายดี
โดย
เพื่อนตาย
เพื่อนไผลูกนี่
ฮะ เพื่อนไผ
เพื่อนไผ
เพื่อนอัน เอ้ยนิ่ม
เอ้ยนิ่ม แม่นบ่ เอ้ยนิ่ม เอ้ยนิ่มเฮ็ดหยังอะนะ โอ้ เอ้ยนิ่มล้างถ้วย โอ้ สบายดีลุงกับประตูก่อนลูกล่ะ
สบายดี สบายดีลูก โอ้ย เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ
โอ้ โดย พาคนช่วยมานำ ตื่นช่วย
โอ้ มานำบ่ฮะ
แม่น เอามานำ มารับจากโรงเรียนก็มาเลย
ว้า น่าไปลอยอยู่ สวัสดี
<laughs>
โอ้ย บ่ได้ตะหึง
เออ เอาลูกชิ้นมาฝากเอื้อยนิ่มบ่ เอื้อยนิ่ม มาได้พุ่นน่ะ กินก่อนแล้ว ลูกชิ้นสิฝากเอื้อยนิ่มนะ
อ้าว ไปสั่งเลย บ่เห็นตะหึงหน้าเพิ่นนะ ไปลอย
ไปฮับเพิ่นโรงเรียนก็มาเลย เออ น้ำรถแล้ว อ้าว โอ้ ใส่คักอีดีเนาะ น้ำเนาะ ใส่ผิวน้องนิ่มใส่ขึ้นเลยบัดนี้ โอ้ หม้อหนึ่งก็คัดบ่นิ่ม คัด เออ
เออ มันจะได้นะ
ประตูเห็นยังดุ เออ
หน้าตาน้องนี่ เอื้อยนิ่มนี่บ่ได้ครึ่งหนึ่งเลย ของกัน ผิวของน้อง น้องน้ำพิง
ไปหาเพิ่นแล้วก็มานำเลย โอ้ คนละนี่ลูกชิ้นอันไหนอยู่นำน้องพิงผู้ อันเอื้อยซื้อมาฝาก อ่ะ ขนมไหมนะ ลูกชิ้นพุ่นเด้อ น้องพิงหิวไอ้พวก เอาเอ็มร้อยให้ทั้งสร้างก่อน โอ้ ขันไดแล้วนี่ก็ไปตายสลุดเนาะ <laughs> โอ้ ตามวงกบยืนได้ เติมกำลังตอนแลงตู้
ขอบมกขอบใจเด้
โดย อาสิบ่มาได้ขี้เนาะ
แน่ เจ้าสิเหนือข่อยบ่
ฮะ เจ้าสิเหนือข่อยบ่ติ
เจ้าสิเหนือข่อยบ่ เจ้าบ่คิดฮอดข่อย เจ้าสิคิดฮอดไผ
โดย ได้มา โอ้ ใส่ลูกแก้วได้ฮอดพี้ได้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งพุ้นก็ใส่แล้วบ่ตู้ ยัง ยังแต่พอดีวะ ใส่นี่แล้วก็งามเนาะ งามอีกแบบหนึ่ง ตั้งๆ นี่ตำกบนี่เอาเข้าในหรือเข้าออกนอกในประตูนี่อ้าย เข้าในเนาะ ไม่ได้ประตูส่วนใดกับทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้เอาเข้าใน อ๋อ ลืมบอกจ้ะ เพราะว่าเวลาแบบมีเวียกมีงานได้เนาะตู้เนาะ เพิ่นเปิดมาบ่ได้เกะกะเนาะ แม่บุญนาหั่นน่ะ ได้ เอ้ย นิ่มไปดิน้ำดุ ตั้ง นิ่มล้างถ้วยแล้วก่อนลูก ก่อนบล็อก บล็อกนี่สิบ่พอเจ้าเนาะ ก่อไว้เบิ่งก่อนเนาะ ยังกะบ่ได้ ยังเหลือหลายเติบเนาะ ข้างหน้าก็ยังเหลือ ข้างหน้าก็เหลือ แล้วก็ทางพุ้นก็ยังเหลือ แล้วก็เพิ่นขนมาไว้หั่นก็หลายเติบ พอยังเหลือแต่กั้นแต่ห้องนี่เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะตู้เนาะ โดย เอาเบิ่งคือน้อยอยู่แต่เราก็หลายเติบได้นี่ แต่ว่าก่อไปเบิ่งก่อน
บ่พอกันยังน้อย
อ๋อ ตั้งวงยืนแล้ว นำหยังก็ เดินหยังก็ตู้นี่นะ
ดิ่ง
ลูกดิ่ง เกิดเห็นร้อย
โอ้ย ตะปูเว้ย บ่ถืกแดด
ตะปูถืกแดด <laughs> อ่อนบ่ ตะปูคู่มื้อนี่อ่อนไวเนาะ
ถืกแดด เป็นแดดแดด
<laughs> เอ้ย หมาน้อยเอ้ย
นั่นน่ะมันหกกันเดี๋ยวนี้
เตะไม้ลูกมันหายนะลูกเอ้ย
เอาก่อน เจ้าหน่อยนี่มาดู นี่มา
บ่ได้ให้หาเอื้อยนี่ บ่ให้หาแม่บุญพี่
มา มีแต่ไม้
มา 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 มาอุ้มมา ขึ้นมาลูก อ๋อ มา ขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาจับหน่อยหนึ่งกับพี่แห้งนะ
เบิ่งได้น่ะ ลุงเรายังเฮ็ดอันนั้นอยู่หั่น จังน่ะ ผู้ไปพาไปอยู่ผู้เอ้ย อึ๊บ ไปย่างไปลูก เหยียบตะปูนะฮะ
อยู่บ่ อยู่กับลุง อยู่บ่ นี่แหละ
โอ้ย เราบ่เอาสอหรอก
นี่ๆ บอกไอ้ บอกลุงลูกผิงมาแต่สาย
ผิงมาแต่โรงเรียน
ผิงเรียนหยัง บอกลุงลูก
เรียนหยังมานี่
ผิงเรียนหยัง บอก
หึ
ผิงเรียนหยัง ไผรถได้นะ น้องหยังก็ลืมเลย น้อง JR บอก
น้องเจ เออ
มาลูก
โอ้ เอิ้นพ่อเต็มเบิดแล้วบัดนี้เนาะ
อย่าไปฉอลุงเลยลูก
อย่าไปฉอเลยลูกหลาน ไป
เราหายได้
ไป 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 เอาลูกไปอยู่พุ่นนะ ไปเมืองบ่มีไม้
ไปลูกไป ไปแม่พาไปเบิ่ง
เอ้ย ไอ้นิ่มยังล้างถ้วยอยู่ลูก จังหน่อยไอ้นิ่มไปมาไป
ไอ้นิ่มพาดินนะลูกเนาะ พาไปเบิ่งพุ่นไป หืม ดิ่นกับแม่ ในห้องไอ้ดิ่งงามได้นี่ ยิ่งมีเงินอีก
เออ เบิ่งเลย
อ๋อ ใช่ มีเงินเถอะน่ะ อู้ เอาว่าเงิน ว่านี่ผิงเครียดหยัง ฮะ เครียดหยัง ลูกผิงเครียดหยังเมื่อวานนี่ ก็บอกป้าลุงดูผิงเครียดหยังวานนี่ ปล่อยแห้ง ปล่อยแห้งลูก เครียดหยัง
เฮ้ย ไผสิได้ยิน ไผสิได้ยินซิมเอาไปนะ
บอกลุงดูผิงเครียดหยัง ผิงเครียดหยังวาน เครียดว่ามีเงินซื้อนม บ่ได้ซื้อนมมื้อเดียว เมื่อเฮือนบอกว่าผิงเครียดเด้ เครียดหยัง เครียดบ่มีเงินซื้อนม
แม่บ่ให้เงินบ่
ห่านเป็นปิด
ป้าปากับแม่น่ะบ่ให้เงิน เพิ่นว่าป้าปากับแม่บุญนาน่ะบ่ให้เงิน
บ่มีเงินซื้อนมเพิ่นว่า เพิ่นว่าป้าไปดินน้ำเปล่าปะ
ไปป้ามันน่ะไปไปดินน้ำเปล่าไป
ไปดินน้ำเปล่า สบายดีป้าบ่ลูก
สบายดีแล้วจ้ะลูก
ไผเปียผมมาคืองาม
ไผเปียผมให้บอกป้าดู
งามบัดนี้
สิได้เอามานำนี่บ่ได้เฮ็ดหยัง
เอ้ย นั่นเนาะ
คือตุ๊กตาน้อยนี่
บ่เอ้ยลูก ลูกอาบน้ำแล้วไผสิเล่นดิน
อาบน้ำเลยชาวครูอาบน้ำให้ได้ลูกดินก็ลุงเนาะ เอาขี้กระเดือนใส่ ขี้กระเดือนหลายบ่ลุง
เงอหลายเด้อนี่เด้อ นี่ นี่ นี่ลูกพิง นี่เราไว้นี่ นี่ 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 นี่อยู่นี่ เห็นบ่ นี่ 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 เออ ย่าน
ย่านลูก ได้ขี้กระเดือนลูกเด้อ อย่าเฮ็ดลูก ปะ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  ไปดินเบิ่งไอ้นิ่มปะ
ก็เต็มหมดแล้วเนาะ เออ เตอ
เออ เป็นอย่างปะลูก ไปเบิ่งพุ่นปะ ไปเบิ่งแม่ปะ
มา มาพี่ลูกไป มาพี่ก่อน มาพี่ก่อน จังหน่อยไอ้นิ่มมาลูก เอาไอ้นิ่มล้างถ้วยอยู่
ไปทำไมไอ้อุ้มมา ตกมา เอ้ย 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 หนึ่ง สอง
ไปอะ มันแดด
แดดก็ไปแล้ว เดี๋ยวไปเก่งกะ
ลอยได้คันใด
ไปโยกเยก เฮ้ย ตึม ไปไหนเห็นบ่ ถามอันนี้เมื่อยบ่ แอบเสียลูกอ่ะ อันนี้ขัดหม้ออยู่นะ อันนี้เฮ็ดเวียกบ้านนี่ เห็นบ่นี่ เฮ็ดไงมาเฮ็ดคืออันนี้นี่เด้อ เด้อ เด้อ
มีแต่เดือนได้จิเอ้ย ทับตีนได้น่ะ
ตีนหายแล้วลูก ไป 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 เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไปลูกไป อย่าพามาสอนไอ้นี่ไป ไอ้นี่มันล้างกันนี่ไป
ดึกถือไอ้นี่นะคะ โอ้ ที่ได้สาเหตุที่ว่าไปเอาเพิ่นมา เรื่องของที่ดินนี่มูล ที่ดินน่ะมูล บ่แม่นน้องผิงน่ะมูล แต่ป้าแล้วเอายังมาน่ะ โอ้ งูใหญ่ปะ
งูหมอเฮ้ย
งูใหญ่ปะ อันนี้ไปเบิ่งงูใหญ่ปะ นี่ปะ ไป ไป มา มา ไปงูใหญ่ปะ
ป้ามาแล้วลูก อ่านเอาอันนี้
จัดมาสองไอ้นี่อีกเลยติ เออ
ฮะ ถามป้าก่อน
เอ้ย เหลี่ยมตาบ่ ไป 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 ไป
โอ้ งูใหญ่ งูใหญ่
งูใหญ่ ไปเบิ่งงูใหญ่ไป
โอ้ย บ่ได้เห็นหยังหรอก
ล้างปีก
งูใหญ่ บุญถามเอ้ยนิ่มดู ถามเอ้ยนิ่มเด้อลูกเด้อ
งูใหญ่บัดนี้นิ่มเอ้ย
เอ้ยนิ่มเซ็ตช่องหาเลยนิ่มเลย งูใหญ่บัดนี้ อย่าหื้อเสือลูกกระโปรงลูก
ใช่ไหมบ่นิ่ม
อืม
งูใหญ่
ไปซื้อมานะ พ่อบ่ซื้อมา
ถามเอ้ยนิ่มแล้วเอ้ย งูใหญ่อยู่ไส เอ้ยนิ่ม นี่บัดนี้เอ้ยนิ่มอยู่ไสบัดนี้งูใหญ่น่ะ
เอ้ยนิ่มคาเลย
เนาะ เอ้ยนิ่มเอาไป ไปขังไว้น่ะงูใหญ่น่ะ
ป้า
เออ ขังอยู่พู้นนี่
ไปเอาอันนั้นกวมไปนะ อันปิ้งอันแม่เจ้าน่ะ ถุงยางมีบ่ถุงยาง
บ่ลงได้ลูก เจ้าหน่อยเจ้า
เดี๋ยวไอ้นิ่มสิขึ้นมาลูก
นี่ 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 ขึ้นมาถ่ายไอ้นิ่มอยู่เทิงพี่อะ
ไป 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 เบิ่งนิ่มเด้อลูกเด้อ ปิ้งเขียด โอ้ ใหม่บ่แล้ว ปิ้งเขียดยังนิ่ม เขียดยัง
หมูบ่ แม่ซื้อหมูมีอีกบ่ มีอันนั้นน่ะ อันนี้
เมื่อเท่าได้นางนี่
นี่เด้ อันนั้นซื้ออันนี้
ขายเป็นโล
นั่นนะ นี่
เออ ลูกชิ้นบ่ ได้ลูกชิ้นนะลูก กินกับไอ้นี่ไปลูกไป
นี่มา
บุน้อง พาน้องขึ้นดูเทิงหมดละ
ขึ้นเทิงไป ขึ้นนั่งเทิงนำไอ้นี่ไป เอาให้ไอ้นี่มุมขึ้นเทิงไงลูก เอาบาดนี่
ไป ให้เพิ่นดินกับเอื้อยก่อน ทางสบุญสิเลาะเบิ่งเฮือนรอบๆ ก่อนเด้อ ไปเนาะ
เอาไปใช้ลูกสิไปใช้ก่อน
ดีเลิก เลิกแต่เรียนแล้วเอาเพิ่นมานำเลยช่วงแลงเนาะ เพราะว่าตอนเช้าเดี๋ยวบ่ได้มา พ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งช่วงแลง เพราะพี่ยังบ่ได้ใส่ลูกแก้วเนาะ นี่ก็ใส่ลูกแก้วก่อขึ้นสุดนี่เนาะ ก็งามพ่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งรอบๆ ตอนนี้เราตั้งวงกบยืนแล้วเนาะ วงกบห้องตั้งไว้เลย มีแต่ขั้นตอนต่อไปนี่ก็รอถ้าติดตามนำกันเนาะ สิแล้วก็เมื่อไหร่ เฮาก็บ่กล้าฟันธงพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแล้วก็ตัวนี้ขึ้นก็งามแล้วบัดนี้เนาะ เหลือสองห้อง ห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำก็ใส่ช่องลมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่สบุญซื้อมาเมื่อวานนี่เนาะ ช่องลมก็สิประมาณนี้พ่อพี่น้อง ยืนอยู่มุมนี้มันก็สิเนาะ จะให้มุมเบิ่งมุมใกล้เนาะ โอ้ งามเด้อขี้ร้าย โอ้ย พี่น้อง FC คอมเมนต์มาเด้อเนาะ ผิดพลาดประการใดหรือว่ามันหม่องใดบ่สวยบ่งาม ก็บอกเตือนมาเด้อเนาะ ระหว่างเฮือนของน้องนิง ตอนนี้ช่างเพิ่นดำเนินการ คือมีสามห้องนอน สี่ห้องน้ำเนาะ แล้วก็มีเฮือนครัว ตอนนี้ ถ้าแล้วแล้วก็ให้ทั้งแม่น้องนิงเพิ่นเคลียร์ดินอย่างนี้แหละ เพราะมันจะได้โล่งเลย ดินตัวที่ซื้อมานี่ เพราะว่ายังบ่มั่นใจ เพราะว่ายังบ่ได้มาน้ำเลย ดินของแม่น้องนิงเนาะ ถ้าก่อขึ้นนี่ก็สิเบิ่งก็สิงามอีกแบบนึง ไปเบิ่งมุมไกลก่อนบาดนี้ อ๋อ แต่ลูกเกาะลูกแก้วแล้วก็งามเนาะตู้เนาะ เริ่มก่อแล้ว สามหนุ่มอยู่พุ่นคือเก่าบ่ แม่น กินข้าวยังตู้มานี่
กินเฟอมื้อนี่
กินเฟอ โอ้ เฮ็ดเฟอบ่มานี่ โอ้ เส้นบ่สุกบ่ <laughs> เส้นสุกอยู่บ่ เฮ็ดเองบ่ได้ซื้อเอา เฮ็ดเอง ถึงแม่งนิ่งเฮ็ดเฟอมื้อนี้ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้น บ้านเฮาเอิ้นว่าเฟอ
อาหาร
ปูนยังเหลือเท่านี้ไว้ เออ สิบ่พอได้เนาะ ยังเหลือหลายอยู่ เบิ่งได้นี่ เบิ่งใหม่อีก เหลือสามสอบ
ฮะ ไปพอไปเฮ็ดสังฆทานอยู่เฮือนลุง
โอ้ หยุดเบิดเลยบ่ หยุดจักมื้อ
วันศุกร์เพิ่นบ่หยุดอีก เพิ่นสิไปอันนั้นก็ยันบ่ได้มา
เออ แม่น้องหนิงบ่ กะไปช่วงจักโมงค่ะ แต่เช้าเลยบ่
เช้าแล้ว แล้วพาลูกไปแต่งหน้าแต่งตาเด้ ไปนุ่งเครื่องอยู่โรงเรียน ไปขนาด
ไปแต่งหน้า นุ่งเครื่องแต่งหน้าแต่งตามื้อวันศุกร์และเนาะ แต่ว่าเจ้าน่ะมื้ออื่นน่ะหยุดเนาะ
โดย
เฮ็ดหยังก็
สังฆทาน เฮ็ดบุญน้อยนะ เว้าแล้วก็เฮือนลุง
อ๋อ แล้วเพิ่นเสียได้เฮ็ดบุญสิบ่
มาแต่ต่างประเทศ อ๋อ เฮ็ดบุญนำผัวนำหยังเพิ่น
โดย เออ ง่ายไปเฮ็ดบุญน้อย ได้หยุด แต่ว่าวันศุกร์กับแม่น้องหนิงได้หยุดอีกเนาะ แม่น้องหนิง
มาก็บ่ได้ ยามวันเสาร์พุ่นแหละเด้อ
โดย บ่เป็นหยัง <laughs> อยากมาเฮ็ดก็มาได้ เฮาสิส่งดอกอันอาหาร <laughs> เดี๋ยวโทรบอกเฮาก่อนได้
ศุกร์กะ ทำมากะ
ซื้อแนวกินไว้ให้
ซื้อกินไว้ให้ ลืมไปเด้ ไปนำน้องเลยลืมเลย
ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ มาหรือบ่มาก็ให้ทาง หรือว่าเจ้าโทรเบอร์เฮาก็ได้ โทรบอกเฮา เฮาก็สิมาอยู่วันศุกร์มาเบิ่งทางน้องสาวเพิ่นเต้นก่อน แต่บ่ฮู้ว่าสิมาทันหรือบ่ ถ้าแม่แล้วก็อยากมาอยู่เด้อค่ะ แม่ในเฮือนนี่อยากมาเบิ่งเพิ่นฟ้อนรำในแต่ละปี แล้วก็มาเบิ่งคู่ปีเลย
คนหลายเด้
คนเฒ่าเนาะ เพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นฟ้อน
หลายบ้านนี่ นักเรียนหลาย หลายบ้าน
โดย
แต่แม่ก็บ่อยากไป จะไปได้ไหมเอ้ย ไปได้
ก็เป็นเรื่องธรรมดา เราก็อยากฟ้อน แล้วก็ให้แม่เบิ่ง พ่อหยุดบ่
พ่อยังบ่ได้หยุดดอก พ่อบ่ได้หยุดจักปี
เพราะว่ามันบ่ได้เกี่ยวกันเด้เนาะ งานมันธาตุกับมันไปดูดทราย มันก็จั่งว่ากัน แล้วก็หยุดก็บ่เป็นหยัง มีแต่ทางวันเสาร์เพิ่นกลับมาคืนเฮ็ดเวียกก็จั่งว่ากัน เรื่องว่าจั่งใด โอ้ บล็อกนี่เจ้าขนออกอันขึ้นนี่ก็หลายเติบเนาะ
โอ้ย ขนขึ้นวางเทวางเตียง
เออ เราใส่ช่องลมเลยเนาะ เฮือนครัว
โดย
หม่องเทคานแล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำมีสองจุดเนาะ
โดย
กะสิยังกะบ่ถึกเนาะ ว่าสิบ่พอหรือบ่พอ
มีแต่มื้อแลงเขาสิขนขึ้นไว้ ขนขึ้น
เออ ขนไว้อันเป็นกองๆ ไว้ แต่ละห้องแต่ละห้องนะ กะประมาณแบบจุดๆๆ ไว้ ให้มันเบิด ให้มันโล่งนี่ได้ ให้มันแปนเฮาเนี่ย สอบปูนนี่ เจ้าบ่เอา
คันเพิ่นบ่เอาก็ข้อยเอา
ก็แบ่งกันกับเพิ่นก็ได้ แต่ประตูเรายังเมือสถานก็แบ่งกัน
โดย นั่นละ เฮาจะบ่ทันเอาเมือ ให้ลาวเฮ็ดเบิดแล้ว ลาวอยากเอาก็ให้ลาวเอา
ก็ทำอย่างไรก็ขอนำลาวก็ได้นำประตู
โดย
จากไอ้ผู้ละครึ่งก็เนาะ จังสิมีมานั่นอยู่ดอก มื้อนี้ก็พอดีไปฮับน้องพิงมาแล้วกับสิเมือแวะอันบุญแน่ งานบรรทัดนี่ แวะทำบุญก่อน แต่ก็ได้อยากมานำ โอ้ บัดก่อแล้วเนาะ เฮือนแม่น้องนิงนี่ก่อห้องถึกได้ เอ้า ขึ้นบันไดก็มันแบบโล่งยาวเลยนี่เด้ ออกมาประตูนี่ ในห้อง ส่วนห้องก็เป็นแถวไปเลย ก็ทาง FC เพิ่นก็ว่า เออ ต้องแบบนี้เพิ่นน่ะเนาะ เฮือนงาม เจ้าเบิ่งไง เจ้าว่าจังได๋ซะ
งาม
แน่
บักใหญ่เลย
แง่นเถินเลย คือหม่องนี่ก็โล่งเลยนี่
โดย
โล่งแล้วก็ตั้งวงกบนี่ มีประตูออกนี่ เด้นี่
บางคนเขาบ่ฮู้ว่าห้องน้ำ เขาแนมมาเห็นสี่ห้อง ฮะ ใหญ่เนาะ สี่ห้องว่ะ บ่ฮู้ว่าห้องน้ำเลย แนมมาบักใหญ่เลย ขี่รถมาก็แยงเลยแยง
เอ๊ะ อันนี้หันโล่งเลยบ่ ตัวนี้น่ะ วงกบนี่เท่าไหร่ บ่พอได้มั้ยจ๊ะ ต้องเพิ่มอีกวงหนึ่งเนาะ ไล่เบิ่งดู มีวงคู่หนึ่งค่ะ ครบบ่ ฮะ แม่นบ่ เด้อ สิได้เด้อ หนึ่งวงนำเฮาเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เออเนาะ
พอบ่
หกวง
พอบ่ มาทางออกดิสะ
นี่เด้ ทางออกน่ะมันเป็นวงต่างหาก มันทั้งเบิดเจ็ดเด้
โอ้ เจ็ดวง
แม่น เจ็ดโตคือเพิ่นบ่ได้ประกอบเด้ เฮามาแบบชิ้นส่วนออกมาเป็นสามส่วนได้มาแบบเพิ่นสิตั้งแล้วเพิ่นนั่นเอา
โดย
หนึ่ง สอง ห้องน้ำ สาม ตั้งวงกบอยู่นี่ สี่ ห้า หก แม่น เจ็ด ทางวงใหญ่
โดย
ผัวเฮาซื้อมาก็ยังงงกันได้นี่ ซื้อมานั่นโพดเนาะ อ่ะ ก็งามเฮ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้เข้ามาเบิ่งเนาะ
ไปแล้วซอยเนาะ
<laughs> เอาลูกชื่อ นอนแล้ว นอนเอารวยเลย นอนคักบัดยังเนาะ ไปซั่นเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่เฮาเข้ามาเบิ่ง จั่งใดก็จั่งว่ากัน มื้อใดช่างเพิ่นมาหรือบ่มากะคุยประสานงานกันเนาะแม่น้องหนิงเนาะ
โดย
เพราะมื้ออื่นเราสิเฮ็ดบุญน้อยพี่น้องเราอะ กะจั่งอีกกันอีกเทื่อนึงพ่อพี่น้องเอ้ย ประตูก็ได้หยุดแล้วเนาะตู้เนาะ มาผู้เดียวบ่เป็นแน่เนาะ หมู่สิหายบ่ ได้แล้วก็มาผู้ใดจะได้สั่งปูนมาใหม่ เพราะว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อแม่น้องหนิงก็สิไปเป็นกำลังใจน้องหนิง ลูกสาวไปฟ้อน
พาไปซื้อเกิบแล้วเมื่อคืน
ซื้อเกิบบ่
โดย เลาะฮ้านใดก็บ่มีเกิบ อันเพิ่นว่าหัดสน หัดสนนะ
ต้องซื้อนู่หลาย อยู่อันใดนี่ก็บ่มีบ่ อยู่งานนี่
ซื้อในงานน่ะเมื่อคืนนี่
คือว่างานใหญ่อยู่
โดย
เดี๋ยวคนบล็อกแล้วก็เสียหญ้าเสียหยังมันแปน
เจนูมื้อสะมื้อเว้นเจนู
มันเจ้านี่เอาไปซั่นไว้หัวผักพุ้น
นี่มัดไว้ก่อน มัดมันๆ จังสิซั่น
ซั่นไว้อยู่โซะแจหัวผักพุ้น มันจังให้มันโล่งไปเลย
หาเนี่ยมัด เอาบล็อกออกแล้วสิมัด มันจังบ่ไกวกัน มัดไว้มัดมัน
กดออกซะอันมันต้นเดียวนะ พอดีอันเกะกะ พอดีสิจ้องสิว่าพอดีกระเทินน่ะนะ จักจั่งใด มีแต่ถามว่าช่างเพิ่นสิเอามุกกะก้นออกแล้ว หรือว่าเจ้าสิก้นไว้มุกกินกะก้นไว้สิ
โดย
มันแบบพอดีเบิ่งแบบพอดีอันเนาะ เจ้าสิว่าจั่งใดอะนะ <laughs> เฮ้ย วันนี้กะสิใกล้สิได้ออกมา บัดช่างแล้วกะสิหยุดเนาะ มื้อวันศุกร์นี่กะฟังเบิ่ง ถ้าได้มากะสิโทรหาลาวว่า พ่อแม่น้องหนิงก็สิไป พาน้องหนิงไปแต่งหน้าแต่งตา
โดย
จากดำกลายเป็นขาว
<laughs> จักสิออกมาแบบใด
จักสิออกเป็นจั่งใด
แม่บ่อยากไป
พอถ้าไปก็หยุดเลยได้ช่างแล้วก็มา
บ่กล้าเบิ่งลูกตัวเองฟ้อน
เป็นอะไร
บ่อยากไป บ่กล้าเบิ่งลูกตัวเองฟ้อน จักสิออกมาแบบใด
เอ้าเนาะ ก็ภูมิใจที่ได้ฟ้อนนั่นแหละ เป็นกำลังใจ เพราะว่าคนเฮานี่กำลังใจมานี่ก็มันก็ดีที่สุดเด้
หมู่เพิ่นน่ะฟ้อนเมื่อคืนนี่ หมู่เพิ่นน่ะห้องเดียวกันเด้
ฟ้อนอยู่ในงานน่ะบ่
โดย ในเวทีคืนนี่
เออ
เพราะว่ามีแก๊งกลางคืนกับแก๊งกลางเว็นเด้ เพิ่นก็บ่ได้จากข้างหมู่เพิ่นเด้ แล้วก็ 7 โมงก็พากันมา มานอนพี้ สามแม่ลูก
หนิงมานอนพี้บ่
โดย
โอ้
สามแม่ลูกมานอนพี้
สามแม่ลูกมานอนพี้
โดย คำแช่เมือก็เด้อ ไปได้มานำแม่
แม่นแล้ว
ไปพาไปซื้อเกิบ
เอาพ่อบ่ได้มาบ่จ้ะ
บ่
อ๋อ พ่อเพิ่นบ่ได้มา ไป อยู่ไปไส อยู่พุ่นบ่
โดย
จะหลายโพด ยกเต็มนะ ไปซั่น มื้ออื่นกะช่างหยุดกะว่ากัน แม่น้องหนิงก็พอดีละ ซื้อหมี่มาได้ขายหมี่เนาะ
โดย
แต่เบิ่งเครื่องของเฮาได้ เวลาเฮาสิไป เก็บไว้
ซื้อกระแจมาเลย ซื้อโซ่เพราะ
สิมาล็อกปูนนี่
ล็อกประตู
<laughs> เออ สิมาล็อกกันก้อนบล็อกไว้ท่านอะไรเนาะ <laughs> เออ ซื้อแจมาล็อกปูนล็อกกันว่าหยัง
เบิดมื้อแมงงอดมื้อนี้ฮะ
ฮะ หยัง
แมงงอด สามสี่โตแหละ
เอาสั่งว่าแท้ มันออกมาจากบล็อกแล้วนะ
อยู่ในเสื่อข่อยสองโต
เพราะว่าเจ้าขนบล็อกมันอยู่ในช่องบล็อกไงเด้ อ๋อ
กอดข่อยโตหนึ่งเว้นนี่
โดย
มีเสื่อไป
ไป โอเค ซั่นมีแต่ว่าเฮาขอจบคลิปก่อน เดี๋ยวมันสิค่ำ จังว่านั่นแหละก็จังว่ากันเนาะแอเนาะ โดย อ่ะ แม่หนิงไปก่อนเด้อ แม่หนิงเด้อ โดย สบายดีเนาะ เข้ามาเยี่ยมมายามคือเก่าคือเดิมให้พี่น้องเอ้ย ไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ ทั้งพ่อใหญ่ใจดีเด้อพ่อเด้อ ที่ได้สร้างครอบครัวของน้องหนิงเข้ามา ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ รอถ้าติดตามนำกันให้พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะ สบายดี